สวัสดีครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ผมก็มีแผนที่ดีมานำเสนออีกแล้วนะแผนวันนี้ก็จะมาในคอนเซปต์รถบัสนะก็เห็นแผนแล้ว5-2-2-1เลยนะก็เป็นแผนคอนเซปต์รถบัสนะ long ball counter พูดง่ายๆฮะขอทีเดียวนะขอทีเดียวเอาแบบเจ็บๆนะรับแน่นๆแล้วโต้ทีเดียวนะ โอเคฮะก่อนที่เราจะทำแผนเราก็จะไปสำรวจทีมก่อนนะว่าทีมนั้นรองรับสไตล์ long ball counter หรือเปล่า ก็มาตามนี้เลย อยู่ไหนอยู่ไหนโอเค อยู่ตรงนี้ฮะโอเคขึ้นแล้ว ผมก็เคยทำให้ดูแล้วนะ นี่ฮะก็สไตล์ long ball counter อยู่ที่ 60 นะก็ถือว่าน่าจะเข้ากับ base team setting ก็น่าจะเข้ากับโค้ชสไตล์ long ball counter ที่เรามีอยู่อะนะโอเค หลังจากที่เรารู้แล้วว่ารองรับสไตล์ long ball counter เราก็มาที่ base team setting นะ แล้วก็ไปเรียกทีมเลยมาที่ นี่ฮะMajor League Soccer 2 นะก็ USL Championship แล้วก็เรียกทีมนี้เลยเนี่ยฮะ ทีมนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะเล่นดีนะนักเตะมันวิ่งขึ้นได้ดีนะแล้วก็มาเรียกแผนนี้เลยนะ เราจะไม่เรียกแผน default นะ เรียกแผน 5-2-2-1 โอเค มันจะขึ้นมาประมาณนี้ผมก็จัดไว้แล้วล่ะนะ โอเค ก็มาเริ่มจากตำแหน่งแรกเลย ตำแหน่งผู้รักษาประตู ก็อยากง่ายๆ ก็เอาคนที่เหนียวที่สุดเลยนะ เพราะว่ามันเป็นสไตล์รับนะ ส่วนตัวผมก็เรียกเป็นนอยเออร์นะ แต่ว่าน่าเสียดายนะ ฟอร์มมันอยู่แค่ยังฟอร์มดีอยู่เลยนะ ถ้าใครไม่มีก็เอา DKR ก็ได้ ส่วนตัวผมก็ใช้นอยเออร์ร่างนี้ไปก่อนนะ เพราะว่าขนาดฟอร์มดียังเหนียวนะในส่วนเซนเตอร์ก็ตามสไตล์ฮะ Destroyer สองฝั่งแล้วก็วิวอัพอยู่กลาง ผมเรียกเป็นโทนี่อดัมนี่ฮะก็ขอให้ค่า tackling สูงๆหน่อยนะนี่ตัวใหม่ฮะ ผมก็เพิ่งได้มา ก็ยังไม่ทันลองเลยนะ ก็น่าจะดีอยู่นะตัวนี้นะเห็นเขาว่าเป็นตัวบั๊กกัน ส่วนตัวกลางขอเป็นตำแหน่งบิวอัพนะส่วนตัวผมก็ลูดิเกอร์นะ หรือว่าใครก็ได้นะ หรือว่าเป็นแฟนฟันไดลากจากฟรี ส่วนแพ้ทั้งสองข้างไม่ซีเรียสนะเอาใครก็ได้นะ ส่วนตัวผมเรียกอเล็กซานเดอร์อาร์โนแล้วก็อาคิมมี่ ส่วนตัวกลางฮะ ผมจะเรียกแอคแมนแอคแมนผมจะอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวกันกับเวดดี้ชไนเดอร์นะเพราะว่ามีเหตุผลอยู่ในแท็กติก ส่วนกลางรับจุดหนึ่งเป็นโจโชเคมิกเป็นโอเชเชียเตอร์นะหรือว่าเป็น box to box box to box ก็ได้นะ สไตล์ box to box ก็ได้ ตัวเนี้ยก็ขอให้เน้นที่ การจ่ายบอลเห็นไหม การจ่ายบอลยาวเห็นไหมก็ดูก็ ใช้ได้อยู่นะสำหรับโจโชคิมิกร่างนี้นะ เพราะว่า สไตล์นี้คือสไตล์รถบัสผมจะใช้เป็นแทงช่องยาวแล้วให้กองหน้าวิ่งนะพูดง่ายๆ ก็ให้เน้นที่ การจ่ายบอลยาวนะ ส่วนอีกตำแหน่งนี้ฮะตรงเวดดี้ชเนเดอร์แล้วก็แฟรงค์ลิเวอรี่นะ ก็ให้เปลี่ยนตำแหน่งหน่อย โดยให้ขยับเข้ามาข้างในเป็นกลางรุกนะ นี่เลยขยับเข้ามาข้างในเป็นกลางรุก พอไปกลางรุกแล้ว มันก็จะได้อย่างที่เห็น ผมแนะนำนะ ว่าให้ใช้เป็น creative playmaker ทั้งสองฝั่งเลยนะ เพราะว่าเราจะไม่เติมมันจะรับแน่นเลยก็เน้นที่การจ่ายบอลนะ เห็นไหมเวดดี้เจเนเดอร์ขอแค่ 90 ก็พอแล้วนะ การจ่ายบอล แล้วก็ รวมถึงของนี่ฮะแฟรงค์ลิเวอรี่ด้วยนะ ก็จ่ายบอลก็ถือว่า 90 ขึ้นถือว่าดีอยู่นะใครมีสองร่างนี้นะ ก็ตามนี้เลย ในส่วนของกองหน้าก็เน้นนิดนึงนะ มันก็ต้องเน้นใช้ speed นะ ใครมีอัลทาร่านะร่างนี้นะบอกเลยตัว bug เลยนะพูดตรงเลย ดูฮะลงแค่ 20 นัดยิงแล้ว 21 นัดนะดูทีหนึ่ง เล่น 20 นัดนะ ยิงไป 21 assist ไป 3 แล้วนะนี่ลงใน rank นะไม่ธรรมดานะอัลทาร่าร่างนี้นะ ตำแหน่งgoal poacher นะ แต่ที่ผมจะให้เน้นก็อยู่ตรงที่AI playing style นะ คือ spinning นะ ตัวนี้นะสำคัญเลยนะ ถ้าใครมีร่างนี้หรือว่าร่างคนอื่นก็ได้นะ ถ้ามีนะ เอามาใช้เลยนะ วิ่งหูยแทงรู้ช่องมันเลยนะ แล้วก็เน้นที่นะ เข้าหลังก็เน้นที่ speed แล้วก็ speed ต้น speed ปลาย แค่นี้ฮะ กองหน้าหรือว่ามีใครที่มาปรับแต่งก็ได้เอาวีย่ามาปรับแต่งเป็น speed ต้น speed ปลายก็ได้นะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องรายละเอียดแท็กติกนี้สำคัญมากเลยนะ ก็เข้ามาในแท็กติกฮะ attack แรก attack แรกที่ขอเรียกเป็น ยังไงรักษาตำแหน่งตัวเองนะ ก็เรียกเอาทาร่ากองหน้านะ หรือว่าใครก็ได้ ตามที่บอกไปนะคุณสมบัติ แล้วก็ attack ที่ 2 จะเป็น attacking เลยนะ เราจะเรียกไปที่ เวดดี้ชไนเดอร์ ว่าไงให้เกมบุกนี้มันใช้แค่ 2 ตัวนะ ในการบุก ผมเรียกไปที่เวดดี้ชไนเดอร์หรือว่า แฟรงค์ลิเวอรี่ก็ได้นะ แล้วแต่คนถนัดนะ แต่ผมถนัดเวดดี้ชไนเดอร์อยู่ฝั่งซ้ายนะ มันเล่นง่ายต่อผมนะประมาณนี้ แล้วก็ defense นะ ในเกมรับไม่ต้องลงมาช่วยก็ยืนคู่กับเซนเตอร์เขานะ เวลาเราโต้กลับมันจะได้แทงมันๆหน่อย แล้วก็ defense ที่ 2 ก็เรียกที่เวดดี้ชไนเดอร์ นี่ฮะประมาณนี้เห็นไหม มันก็จะมี 2 ตัว ในส่วนของแท็กติกก็ไม่มีอะไรมากก็ตั้งค่า กำหนักละไง offside ไว้นะ แล้วก็ตั้งค่าอื่นก็ตามสบายเลยแล้วแต่ถนัดแต่ผมจะเรียกเอาแค่โทนี่อดัมยืนเสาสามคนเดียวนะ ก็ประมาณนี้นะในแท็กติก ต่อมามันจะเป็นภาคปฏิบัติแล้วก็แนวทางในการบุกแล้วก็ mindset นะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูนะว่ารูปแบบเกมนี้มันเล่นกันยังไงนะ ในสไตล์ long ball counter โอเค แล้วก็จับคู่ได้นี่น่าเจอคนไทยนะ ลำพูนวอริเออร์ โอเค ต้องดูทีมเขาด้วยว่าเราจะสวนกลับได้ไหมโอเค แล้วก็มันสไตล์นี้แล้วนะ หลังห้า โอเค มีตัวฟิต ผมก็จะไม่เปลี่ยนลายแปลงอะไรนะ ดูทีมเขาก่อน โอ้โห มีซองเครื่องบินบีคิลเลอร์ด้วยแหละเลโอซี่มันปั่นโค้งๆแน่นอนนะสไตล์นี้นะ โอเค ไปดูกันเลยและอีกสิ่งหนึ่งสำคัญนะ เริ่มเกมมาต้องกด defense 2ขีดเลยนะ defense 2เลยนะ เพราะว่ารับลึกนะ สไตล์นี้นะ มันจะเป็นสไตล์รถบัสโดยปริยายไปเลยนะ ก็ตามให้กด match up นะ นี่ กด match up โอเคปึ๊บปึ๊บโอเค สวย ส่งให้เวดดี้ชไนเดอร์ พยายามยัดมาที่เวดดี้ชไนเดอร์ที่เราตั้งค่าไว้1 2วิ่งไปแล้ว นี่ฮะประมาณนี้เราจะบุกแค่2ตัวคือเวดดี้ชไนเดอร์แล้วก็อัลทาร่านะ นอกนั้นรับหมด ถ้าเราตัดบอลได้เราต้องรีบจ่ายให้เวดดี้ชไนเดอร์เลย ในเกมนี้ก็บอกอีกย้ำหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะทำไมถ้าเราไปกดเล่นปกติเนี่ยรั่วแน่นอน ให้ไปเรียกที่ defense 2ขีดไหมสังเกตขีดสีฟ้าไหม2ขีดเนี่ยประมาณนี้นะ กด match up นะ ส่งให้ที่ส่งให้เวดดี้เจเนอร์แล้วแทงเลย ประมาณนี้นะ ถ้าต้องหาจังหวะแทงดีๆนะ ต้องดูเอาทาร่าวิ่งด้วยนะ ว่าจะวิ่งแนวไหน นี่ฮะ มันก็จะเป็นการรับแนวลึกนะ ส่งให้เวดดี้เจเนอร์เอาทาร่าวิ่งแล้วสวยนี่ฮะประมาณนี้นะ อัลทาร่ามีความแข็งแกร่งอยู่แล้ว ขอสับหน่อย โอ้โห โดนเขี่ยลูกนี้ น่าเสียดายนะ ถ้าได้สับนี่ได้ลุ้นอยู่ นี่มันก็ประมาณนี้เห็นไหม มันจะเป็นการโต้กันแบบเจ็บๆเลยนะ สมมติว่าถ้าเราตั้งไว้ที่แฟรงค์ริเวอรี่เราก็ต้องจ่ายให้แฟรงค์ริเวอรี่นะแต่อันนี้ผมตั้งไว้ที่เวดี้เชเนเดอร์ก็ต้องจ่ายมาให้ เอาทาร่าก็รีบทำชิ่งประมาณนี้ โอเค ดักได้ จะไปเองไม่ได้ฮะ ส่งมาให้เวดี้เชเนเดอร์ โอ้โห เจอลูกนี้เจอดักไปน่าเสียดาย แฟรงค์ริเวอรี่ โอ้อเดเนต้ากด match up ดักเลยนะ ผมจะไม่ใช้ ผมจะไม่ใช้ไง ไม่ใช้การเข้าแดดเข้านะ มันอันตรายเกินไป โอเค พยายามใช้ match up สวย ส่งให้เวดดี้ชไนเดอร์เอาทาร่าวิ่งมาแล้ว ความเร็วได้ลุ้นอยู่เกือบได้ฮะ ประมาณนี้นะ ถ้าเราเสียบอลก็ ถอยเข้ามาตั้งรับแล้วกด match up เลย โอเคฮะเจ้าชูเคมีออกข้างมา แทงมาโอเคสวยลูกนี้ ออกมาแบบนี้เจอปั่นดีครับ เรียบร้อย นี่ฮะประมาณนี้เห็นไหม รูปแบบการทำเกม คือยัดมาที่เวดดี้เจเนอร์แล้วก็รีบจ่ายเร็วเลยอัลทาร่ามจะทำท่าวิ่งแล้วเพราะว่ามี AI Play Style คือ sprint นะ มันจะพูดง่ายมันจะไปยืนชิดกับเซนเตอร์รอวิ่งเลยบวกกับ speed ต้นที่ดีด้วย ประมาณนี้ นะต้องหากองหน้าเคล็ดลับมันอยู่แค่2ตัวนี้คือเวดดี้ชไนเดอร์แล้วก็กองหน้านะ ต้องหากองหน้าที่มี speed โต้นั้นถ้าบวกมีแบบนี้ก็โอ้โหนี่ไหมเห็นไหม มันสมมติเวดดี้ชไนเดอร์ได้บอลปุ๊บเนี่ยมันทำท่าวิ่งแล้ว สังเกตดีๆนะ โรดี้ฮะสังเกตไหมทำท่าวิ่งแล้วจ่ายฮะ เห็นไหมแล้วกด match up เลยแล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกไปนะ โอเคไปดูครึ่งที่2กันต่อกันเลย โอเคก็มาดูครึ่งที่2ก็ทำเหมือนเดิมนะ เราต้องยังไงใช้ match up เก่งๆหน่อยนะเล่นเกมรับเก่งหน่อย สไตล์นี้มันไม่ใช่สไตล์ pressing นะถ้าเป็น pressing ใส่เขานี่เสร็จนะพูดตรงเลย พยายามปิดเท้าไว้โอเคสวยดูลิเกอร์แต่ทิ้งกันมาเลยไม่ต้องไปเสียดายอะไรฮะ บอลอยู่ที่เนเนต้าเราพยายามใช้ match up บ่อยๆโอเคสวยดักได้ให้โจโชยมิ แต่ไม่เนต้าแล้วแทงมาลูกนี้มันก็ออกมาประมาณนี้ไหมถ้าหลุดในเสร็จเรียบร้อยเลย key man มันสำคัญแค่2ตัวก็คือเวดดี้ชเนเดอร์เห็นไหมตามนี้ตั้งค่าแท็กติกเลยมันจะไม่ลงมาช่วยนะ รีบจ่ายให้เวดดี้ชไนเดอร์ทำ1-2โอเควิ่งไปแล้ว ปึ๊บสวย แทงไม่ได้ฮะลูกนี้ต้องยิงละ โอ้โหเบียดไม่เข้า แล้วไปเกมโต้กลับฮะ ฟอร์โดตอเลส โอเคสวยโจเคเคมิกจ่ายให้เวดดี้ชไนเด
The attendance for this match was 71,649.
อร์แล้วแทงนะลูกนี้มันก็ออกมาเป็นแบบนี้แหละ หลุดมาแล้วโหต้องยิงยัดในจังหวะนี้โอ้โหติดเซฟ น่าเสียดายเห็นไหมมันก็แบบนี้ง่ายๆนะต้องใช้ความอดทนนะ แต่ว่ามันสนุกนะเล่นเกมรับนะ ถ้าเราเล่นเกมรับเราบวกชนะด้วยยิ่งสะใจเลย ตอนอยู่ที่โทนี่อดามฮะเวดดี้ชไนเดอร์หันหลังมาแล้วแทงมาลูกนี้ เราต้องสังเกตเอาทาร่าด้วยนะว่ามันจะวิ่งตอนไหนแล้วค่อยจ่าย ไม่งั้นถ้าเราไปได้บอลปุ๊บจ่ายภาพเนี่ยเจ๊งแน่นอนนะ โอเคก็ใช้ match up บ่อยๆฮะเปลี่ยนเท้าซ้ายไว้เปลี่ยนเท้าขวาไว้ เขาจะไปทางไหนเราก็อ่านทางไว้โอเคเวดดี้ชไนเดอร์ แบงค์นี่แทงมาเลยลูกนี้ได้ลุ้นอยู่ฮะโอ้โหนิดเดียว ถ้าไปเจอพวกกองหลัง speed ช้าๆนี่หวานเจี๊ยบเลยนะอัลทาร่านะ โอ้ยยกมาลูกนี้โอเคมงออกมาก่อนอุ้ยโอเค ได้อยู่ จัสติน เปิดมา เราไม่ต่อบอลอยู่แล้ว โอ้โหนิดเดียววินิจฉัยโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ แทงมาลูกนี้ แหมน่าจะยิงเองนะจังหวะนี้ โอ้โชคิมิขอลองขีดม่วงหน่อยโอ้โหเจอสกัดนะกว่าจะยิงได้ โอเคสวยแม็กอัพดักสวยฮะเกมโตกาบ รีบจ่ายให้เวดดี้ชไนเดอร์นะแหมเจอดักนะเราไม่ได้มอง มาอยู่ที่เดียต้าเขาลนแล้วนะเขาลนแล้ว ใจยิงโอ้โหจะโดนหรือเปล่าโอเคเซฟอยู่ พยายามหาผู้รักษาประตูฟอร์มดีนะตอนแรกว่าจะใช้นอยเออร์นะเอาไปไม่มั่นใจนะใช้ผู้รักษาประตูฟอร์ม A ดีกว่านะ เฮ้ยดักได้แต่มาเวดี้เชเดอร์แทงมาลูกนี้ได้ลุ้นโอ้ยจับบอลยาวนิดเดียวฮะ นี่ฮะแล้วก็จบเกมนะแล้วก็ยังไง แล้วก็ชนะไปได้ฮะ1-0จากอัลทาร่านะ สไตล์มันก็ประมาณนี้นะเน้นรับลึกๆรถบัสเลยแล้วก็แทง 1-2 ใช้แค่2ตัวในการบุกนะนี่ก็ประมาณนี้เลย ก็เป็นไงบ้างนะสไตล์รถบัสนะมันก็ประมาณนี้เล่นรับแน่นๆแล้วก็โต้กลับ นะจ่ายบอลตามที่เราตั้งค่าไว้ผมตั้งค่าเวดดี้ชไนเดอร์ก็จ่ายเพื่อแทงให้อัลทาร่าวิ่งนะ key man มันอยู่แค่2คนนั้นคือเวดดี้ชไนเดอร์แล้วก็กองหน้านะถ้ามันไม่มีเหมือนอัลทาร่าของผมแล้วก็หาพยายามกองหน้าที่มี speed ต้นนะ speed ต้นแล้วก็ speed ปลายประมาณ90ถ้ามีบิย่าก็ปรับบิย่าเอาก็ได้นะ มันก็ประมาณนี้นะก็ลองไปปรับใช้ให้ดูนะถ้าเล่นไม่เข้ามือเราก็ลองปรับนิดๆหน่อยๆตามสไตล์ตัวเองนะไม่ใช่เอาตัวนี้ไปเล่น 100% เลยมันไม่เข้ามือตัวเองก็ไม่ได้ก็ต้องไปปรับอะไรนิดนึงนะนี่แค่แนวทางในแผนสำหรับรถบัสนี้นะก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ